สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคน ข้าพเจ้าชาตรี ช่วงอ่านข่าวตามกระแส หลังจากวันที่ 1 เดือน 7 ปี 2022 ประเทศไทยแม่นยกเลิก Thailand Pass ซึ่งเป็นผลดีสำหรับประเทศลาวและประเทศที่จะเข้ามาเที่ยวในประเทศไทย ส่วนจะมีรายละเอียดแนวใดนั้นไปฟังกันเลย วันที่ 17 มิถุนายน 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากประชุม ศบค ชุดใหญ่ตอนเช้า เมื่อวันที่ 17 มิถุนา 2565 นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ให้สัมภาษณ์สรุปรายละเอียดการผ่อนคลายมาตรการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยเบื้องต้นดังนี้ 1. ปรับพื้นที่เฝ้าระวังตามมาตรการเป็นสีเขียวทั้งประเทศ โดยผ่อนคลายให้เศรษฐกิจภาคกลางคืนสามารถจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ตามปกติเดิมก่อน ทั้งนี้จะให้เริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ประกาศในราชกิจ 2. ผ่อนคลายตามมาตรการเข้าออกราชอาณาจักร ด้วยการยกเลิกลงทะเบียน Thailand Pass รวมทั้งยกเลิกประกัน 10,000 US ดอลลาร์สำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วย วงเล็บจากเดิมที่ยกเลิกให้ชาวไทยไปแล้วเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา ทั้งนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติยังคงต้องมีหลักฐานรับรองการได้รับวัคซีน หรือผลตรวจเชื้อ ATK หรือ RT-PCR 72 ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่อง วงเล็บใช้ได้ทั้งรูปแบบเอกสารหรือผ่านสมาร์ทโฟน เพื่อการสุ่มตรวจ ณ ท่าอากาศยาน หรือจุดผ่านแดนถาวรทางบกของ 22 จังหวัด เดี๋ยวเรามาเบิ่งข้อแตกต่างระหว่างปัจจุบันและหลังจากวันที่ 1 เดือน 7 ปี 65 ไป ว่ามีความแตกต่างกันแนวใด ข้อ 1 Thailand Pass และ COE ปัจจุบันบ่ต้องลงทะเบียน Thailand Pass แต่ตรวจคัดกรองที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง สำหรับต่างชาติแม่นลงทะเบียน Thailand Pass หรือ COE แต่หลังจากวันที่ 1 เดือน 7 ปี 65 ยกเว้นการลงทะเบียน Thailand Pass หรือ COE ของคนต่างชาติ แต่ขอให้แสดงเอกสารวัคซีนหรือผลการตรวจหาเชื้อแบบต่างๆ โดยให้มีการสุ่มตรวจเอกสาร ณ ช่องทางเข้าออกระหว่างประเทศ อันนี้คือหลังจากวันที่ 1 เดือน 7 ไปปี 65 เนาะ 2. คัดกรองเมื่อเดินทางถึงประเทศไทย ปัจจุบันคัดกรองอุณหภูมิและอาการทางเดินหายใจ ณ ช่องทางเข้าออกระหว่างประเทศ วงเล็บสนามบินหรือจุดผ่านแดนถาวรทางบกหรือทางน้ำ แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากวันที่ 1 เดือน 7 ปี 65 ยกเลิกมาตรการคัดกรอง อุณหภูมิ ณ ช่องทางเข้าออกระหว่างประเทศ 3. เงินประกันสุขภาพ ปัจจุบันกำหนดเงินประกันสุขภาพอยู่ที่ 10,000 US ดอลลาร์ แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากวันที่ 1 เดือน 7 ปี 65 ไป แม่นยกเลิกกำหนดเงินประกันสำหรับต่างชาติเนาะทุกคน อันนี้คือข้อแตกต่างที่จะยกเลิกมาตรการในประเทศไทยเนาะ ระหว่างปัจจุบันกับหลังวันที่ 1 เดือน 7 ปี 65 ไป ว่ามีข้อแตกต่างกันแนวใด และก็ยกเลิกอีหยังแหน่ หลักๆเลยก็มีสามมาตรการเนาะ ก็คือ Thailand Pass ยกเลิก Thailand Pass และก็ยกเลิกการคัดกรองเดินทางเข้าประเทศไทย และก็ยกเลิกเงินประกันสุขภาพสำหรับชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทย ก็หวังว่าชาว สปป.ลาว ที่จะเดินทางไปหาญาติพี่น้อง หรือว่าเดินทางเข้าไปทำงาน ก็คงสิดีอกดีใจเนาะ เพราะว่าทางประเทศไทยก็ได้ยกเลิก Thailand Pass เนาะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยุ่งยากสำหรับคนที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยเนาะ ต้องกรอกเอกสารนู่นนี่นั่น มันหลายสิ่งหลายอย่าง แต่หลังจากวันที่ 1 เดือน 7 ปี 65 หรือว่าปี 2022 ไปเนาะ ก็สิสามารถเดินทางเข้าออกตามปกติได้เลย ถ้าคนใดฟังมาฮอดท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนไว้ให้แหน่เด้อ เพราะการติดตามของท่านแม่นเฮ็ดให้เฮามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ ชาตรี โนนจาน อ่านข่าวตามกะเเส ต้องขอลาไปก่อน ขอขอบใจ สวัสดีครับ